คนไข้ส่งมาถามว่าแฟนฉีดออยมาที่อวัยวะเพศหมอยังรับทำหรือเปล่าแหมอ่านแล้วก็งอนเลยครับรับทำสิครับ รับทำเยอะแล้วก็รับทำเป็นปกติด้วยครับ จะมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับในขั้นตอนการทำคนไข้ก็ถามมาอีกว่า จริงๆก็ตอบเข้าไปว่าทำครับแล้วก็ถ้าทำแบบรอบเดียวเนี่ยค่าใช้จ่าย 50,000 บาทก็คือว่าเราเอาหนังไอ้ตัวเนี้ยคนไข้ก็มักจะมีปัญหานะเข้าเรื่องเลยว่าคนไข้เนี่ยมีฉีดมานะครับบางทีฉีดมาเป็นแบบนี้ผิดรูปก็มีนะครับนะฉีดมาตรงนี้นะครับแต่ว่าหนังไข่ยังดีอยู่ กรณีอย่างเงี้ยเราก็ลอกหนังไปตรงส่วนนี้นะครับ ตรงนี้ที่มันแดงๆออกเป็นก้อนๆเนี่ยออกนะครับหรือว่าบางทีก็หดรังออกแล้วก็เอาหนังไข่เนี่ยตัดเป็นรูปเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเข้ามาหุ้มมันนะครับอันนี้เขาเรียกทำแบบรอบเดียวแต่คนไข้เขาบอกว่าของแฟนเขาเนี่ยลงถุงไข่ครับลงถุงไข่ก็ต้องมาแบบนี้ครับ ลงถุงไข่ ลงถุงไข่และแถมบวมด้วยครับ ถ้าหากว่าลงถุงไข่แล้วบวมด้วยเนี่ยถามว่าเราตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้ายกขึ้นมาคุมได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อมันลงถุงไข่ปุ๊บเส้นเลือดในแนวกลางตรงนี้ครับมันจะถูกสารเนี่ยเข้ามาคุมไว้หมดเลยเพราะฉะนั้นการรักษาต้องทำยังไงครับอันนี้ต้องทำแบบเขาเรียก conventional หรือว่าแบบดั้งเดิมเลยก็คือว่าลอกหนังตรงส่วนนี้ออกตรงส่วนนี้ลอกหนังออกนะครับหรือบางคนอาจจะแบบเป็นแผลตรงนี้ครับเอาออกนะฮะเสร็จปุ๊บต้องเอาแกนตรงนี้นะครับฝังลงไปในถุงไข่ก่อนนะครับถ้าสารมีอยู่บ้างนะครับในถุงไข่แล้วก็ลอกออกไปบ้างนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถเอาออกได้หมดนะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าตรงนี้มันคือไข่ตรงนี้คือไข่นะครับตรงนี้มันจะมีท่อนำอสุจิวิ่งเข้าไปเพื่อที่จะ ส่งผลิตอสุจิออกมานะครับถ้าเราไปเอาออกเยอะๆนะครับหรือว่าไปโดนถุงไข่ไปโดนไข่เลยเขาเรียกอัณฑะเนี่ยแหละครับมันจะมีผลกับฮอร์โมนเพศชายนะครับหรือแม้แต่ไปโดนท่อนำอสุจิเนี่ยเดี๋ยวบางคนเป็นหมันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าไปเสี่ยงขนาดนั้นเราก็พยายามเอาออกเท่าที่ทำได้ก่อนแล้วก็เอาแกนเนี่ยฝังลงถุงไข่นะครับอันนี้คือการทำแบบรอบแรกนะครับส่วนหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมันออกมาปุ๊บนะฮะไอตัวแกนมันจะออกมาเป็นนี้นี่คืออยู่ตรงนี้เนาะมันก็จะอยู่ข้างในนะครับฉี่ได้นะครับเพราะว่าไอตรงปลายมันโผล่มา หลังจากนั้นเราก็รอดู3เดือน6เดือนนะครับในบางเคสเนี่ยเขาบอกว่าเขาพอใช้งานได้ไม่มายกขึ้นก็มีนะครับเนี่ยสมมติถ้าแกนมันอยู่ในถุงไข่มันก็จะโผล่มาแบบนี้ในกรณีที่หนังไข่มันยืดหยุ่นได้ดีนะครับเราพบได้ว่าประมาณสัก 50% เขาไม่มายกขึ้นนะครับแต่ว่าในคนที่จะมายกขึ้นเราก็ขอรอนิดนึงนะครับอย่างน้อยก็อย่างที่บอก 3-6 เดือนค่อยมายกขึ้นตอนที่มายกขึ้นเนี่ยค่าใช้จ่ายจะถูกลงนะเพราะว่าเราใช้เป็นยาชาละนะครับรอบแรกเนี่ยเราใช้วิสัญญีแพทย์นะครับวิสัญญีแพทย์ก็คือแพทย์ที่ แพทย์ดมยาแหละครับนะเขาจะมาช่วยบล็อกหลังแล้วก็ให้ยานอนหลับส่วนที่2เนี่ยเราจะลดค่าใช้จ่ายลงละโดยการใช้เป็นยาชาละเพราะนี้ก็จะถูกลงนะครับคนไข้ก็จะได้พอ afford ไหวนะครับ